อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนเรื่องสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ แต่ก่อนที่จะเรียนดูอาเพิ่มพูนความรู้ค่ะ ร็อบบีซิดานีอินมันวรสุกนีฟะมัน เราไปเรียนกันเลยค่ะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้วิถีชีวิตของผู้คน เป็นสาเหตุมาจาก หนึ่ง ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีค่ะ ยกตัวอย่าง ในอดีตมีการใช้เกวียนเป็นพาหนะในการเดินทาง เคลื่อนที่ได้โดยใช้แรงงานสัตว์ เช่น วัว ควาย ลากไป ในปัจจุบัน เราเราใช้รถยนต์เป็นพาหนะในการเดินทางที่มีความสะดวกและรวดเร็ว เคลื่อนที่ได้โดยใช้น้ำมัน บางคันก็ใช้แก๊ส หรือบางคันก็ใช้ไฟฟ้าค่ะนักเรียน ในอดีต เรายังไม่มีไฟฟ้าใช้อย่างทั่วถึง อ่าทุกคนก็จะใช้ตะเกียงนะคะ หรือเทียนไข เพื่อให้แสงสว่างในเวลากลางคืน ปัจจุบันนะคะ มีการพัฒนาเทคโนโลยี จึงมีการผลิตหลอดไฟฟ้าหรือไฟฉาย เพื่อให้แสงสว่างกับพวกเรา ด้านการรับวัฒนธรรมจากภายนอกนะคะ ยกตัวอย่างการแต่งกายค่ะ การแต่งกายในอดีต ผู้คนจะใส่ชุดไทย ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะ แต่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะใช้ในงานหรือเทศกาลและงานแสดงต่างๆค่ะ การแต่งกายในปัจจุบันนะคะ เราจะรับวัฒนธรรมจากต่างชาติเข้ามาค่ะ ผู้ชายจะสวมกางเกงขายาว ใส่เสื้อเชิ้ต ใส่สูท ส่วนผู้หญิงก็จะสวมกระโปรง อีกอย่างหนึ่งค่ะ เรื่องของการรับวัฒนธรรมในเรื่องของอาหาร ในอดีตนะคะ อ่า เราจะดูภาพจากทางซ้ายมือนะคะ เราก็จะใช้มือในการรับประทานอาหาร เราก็จะมีขันหรือว่ามีน้ำอยู่ในกะละมังใช้สำหรับล้างมือ แล้วใช้มือหยิบอาหารในการรับประทานอาหาร ส่วนทางด้านขวามือนะคะ เป็นการรับประทานอาหารในปัจจุบัน อ่า เราก็จะใช้ช้อนส้อม หรือการรับประทานอาหารบางอย่าง เราก็อาจจะใช้มีดในการทานร่วมด้วยค่ะ อย่างเช่นไก่ทอดหรือว่าพิซซ่าสเต็กนะคะ หรือบางร้านเราก็จะใช้ตะเกียบ ในการรับประทานอาหารประเภทเส้นค่ะ เช่นก๋วยเตี๋ยวเป็นต้น นอกจากนั้น อาหารที่เรารับประทานกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มาจากวัฒนธรรมต่างชาติหลายๆอย่าง อย่างที่คุณครูยาได้บอกไปเมื่อตะกี้นะคะ อย่างเช่นสเต็ก ก๋วยเตี๋ยว พิซซ่า นะคะ อ่า เป็นการรับวัฒนธรรมจากภายนอกมานะคะ ผลของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆตามกาลเวลานะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ก่อให้เกิดผลที่ตามมาดังนี้ค่ะ ผลดีนะคะ ก็คือเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้การดำเนินชีวิตสะดวกสบาย และติดต่อสื่อสารได้รวดเร็ว สอง ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ ช่วยลดการเจ็บป่วยจากการเกิดโรคต่างๆค่ะ สาม เทคโนโลยีทำให้มีการประกอบอาชีพที่หลากหลาย ทำให้ประชากรมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ แต่ก็มีผลเสียตามมาเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่ง การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ถูกต้องค่ะ ทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลง เพราะเกิดมลพิษทางดิน ทางน้ำ และทางอากาศ สอง บางครั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยอาจทำให้การดำเนินชีวิตรีบเร่งเกิดความเครียดและขาดความสุขค่ะ สาม เทคโนโลยีที่ทันสมัยอาจทำให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว สังคม ห่างเหิน เกิดความไม่เข้าใจกัน เช่น ใช้โทรศัพท์มากเกินไป โดยไม่สนใจการพูดคุยสื่อสารกัน อย่าใช้โทรศัพท์มากจนเกินไปค่ะนักเรียน นี่นะคะ ดูจากภาพเลยที่บ้านของนักเรียนเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ มีโทรศัพท์กันคนละเครื่อง และต่างคนก็ต่างก้มหน้า เล่นโทรศัพท์ของตัวเอง สนใจแต่โทรศัพท์ของคนเองตนเอง โดยไม่สนใจผู้คนรอบข้างเลย แบบนี้ก็จะทำให้เราห่างเหินกันภายในครอบครัวนะคะ ยังไงก็ขอให้นักเรียนแบ่งเวลาในการใช้โทรศัพท์นะคะ ใช้เวลา จากการเรียนออนไลน์เสร็จแล้วก็อาจจะเล่นนิดหน่อย แล้วเราก็ใช้เวลาที่เหลือในการสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนทำใบงานส่งมาในไลน์ของคุณครูยา ก่อนจะจากกันดุอาป้องกันโรคระบาดค่ะ อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกามินันบารซีวันจุนูนีวันยูซามีวะมินซัยอินอัสกอม ดุอาปิดประชุม ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกา อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตา อัสตัฆฟิรุกาวะอะตูบุอิลัย วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์